สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสิบเจ็ด ค่ะท่านผู้ชมช่วงเช้าค่ะท่านผู้ชม ช่วงเช้าฝนตกค่ะเมื่อคืนนี้ ฝนตกมากเลยค่ะเมื่อคืนนี้ ค่ะอู้ต้นไม้กำลังจะงามค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิมาตัดอีกค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเชียได้มาแล้วเด้อค่ะสายปริศนาได้มาแล้วเลขสายปริศนาค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอา
สวัสดีครับพี่น้องครับผม อากาศดีมากเลยครับผมคืนนี้
<laughs> ดีคักเนาะ
ฝนตก เกือบทั้งคืน
เอาต้นอันนี้เจ้าแต่เรียกต้นแต่มันล่มมันเซ่
นี่
ค่ะ
เชียร์มาเบิ่งดู
สายปริศนามาแล้วเนาะเก่ามาเชียเนาะ
มาแล้วครับผม
ค่ะ
โทรมาแล้ววันนี้ขอบคุณหลายๆเด้อครับผม
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ จะลองเบิ่งครับพี่น้อง
ลองเบิ่งค่ะ
นี่ห้างนก
เออลองลองลองอัน
เอาเนื้อห้างนกบ่
บ่แม่นเจ้าอันลองเอาตูดมานี่ล่ะเจ้าลองส่องเบิ่งดูมีบ่ อันหรือว่าเพิ่นบ่มาอยู่แล้วซั่นเดะ เพิ่นว่าให้ตัดตรงกลางออกแหมค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียก็เลยสิตัด ให้เพิ่น แตกออกค่ะ มีบ่
โอ้นี่
อืมเขาเห็นโดนเหรอ อ๋อค่ะท่านผู้ชม เอ่อ เลขเพิ่นมีสองคู่ บนล่างค่ะ มีสองคู่บนล่างค่ะ อ่าเบิ่งก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เบิ่งไปก่อนค่ะ ดูไปก่อนค่ะ โอ้ค่ะท่านผู้ชม เอ่อ มื้อนี้มื้อคืนนี่ฝนตกคักเนาะก็มาเชียร์ไฟดับพร้อม
ตกครับแม่น
เอาไปเบิ่งตัวเลขกันเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมไปดูตัวเลขกันเลยค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมได้มาแล้วค่ะได้มาแล้วจากประกาศตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ
ครับ
เอ่อเพิ่นโทรมาแล้วค่ะ อันพี่น้องเพิ่นเข้าใจว่าอัน รู้ว่าปีหนึ่งโทรมาเทื่อหนึ่งคือบ่เมมเบอร์ไว้คนละคนค่ะอันนั้นนั่นเสียเปรียบเทียบว่ามันคือกันเนาะ
แม่นแม่นคนละคน
ค่ะคนละคนค่ะท่านผู้ชมคนละคน ค่ะ อันนั้นน้ำเสียเมมเบอร์ไว้แล้วค่ะอันที่ว่าโทรมาอยู่ปทุมเนาะเท่าปันนี้ท่านได้โทรอีก
ครับ
คนละคนน้ำเชี่ยก็บ่รู้ว่ามันจะถูกเนาะ
แม่น
คันรู้ว่ามันถูกนี่ค่ะท่านผู้ชมโอ้ย เมมไว้แล้วเนาะค่ะ
ครับ
เอาบาดนี้อันสิสิเว้าให้ฟังซั่นเด้ก็ก็จะเอาความฝันของน้ำเชี่ยมา อ่าของเพิ่นได้ตัวนี้เนาะ
แม่น
ของเจ้าของผันเป็นหนึ่งศูนย์เก้าซั่นเด้เลขเสี่ยงกับเลขนี่นี่ นี่
ชอบส่วนตัวนี่ดิ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ของเพิ่นเพิ่นเป็นตัวนี้บาดนี้ บาดนี้มาแล้วค่ะท่านผู้ชมบาดนี้ ประกาศหาเพิ่นก็มา ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสายปริศนา เอ่อพี่น้องเบิ่งไปก่อนเด้อค่ะคันมักก็จังค่อยนำเพิ่นค่ะคันบ่มักเฮาก็เบิ่งไปก่อนเนาะ
ครับ
วิ่งเจ็ดบนล่างเจ็ดสี่เจ็ดห้ากลับด้วยค่ะเลขสองคูค่ะ วิ่งเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดห้าค่ะก็จะเอาสุดนี้มาให้เบิ่งว่าหันนี่ น้ำเชี่ยไปส้นเพิ่นแต่ว่าน้ำเชี่ยลงได้ก่อนน้ำเชี่ยลงก่อนเพิ่นหัวกระทรงมาให้ ค่ะ บัดนี้มันผันส้นกันแต่ว่าน้ำเชี่ยมีสามโต
ครับ
ค่ะ บัดนี้มันเป็นจังซี่ค่ะท่านผู้ชมบัดนี้นี่ นี่ ของน้ำเชี่ย นี่แม่กับมาเชี่ย
แม่น ก็คือยังตัดออกตัวหนึ่งอะเนาะ
เออคืองวดว่างหันนี่แม่ค่ะเข้าใจบ่ค่ะ <laughs> เพิ่นก็สิเข้าใจอยู่ดอกเนาะ นี่คืองวดว่างหันนี่ ของเพิ่นเก้าศูนย์เนาะ
ครับ
ค่ะของเฮาเพิ่นหนึ่งศูนย์เก้ามันมีสามตัวนี่มีสองตัว ค่ะ บานมางวดนี่ที่บานของเพิ่นมันเพิ่นเจ็ดห้าของเจ้าของเพิ่น เอ่อห้าเจ็ดมีสามตัวคือกัน
ครับ
ค่ะศูนย์ห้าเจ็ดอันนี้สอบส่วนตัวเด้อพี่น้องศูนย์กับเจ็ดนี่ค่ะ แต่ว่าน้ำเชี่ยสิ เอ่อเว้าความฝัน หลังจากปล่อยตัวนี้ออกไปเนาะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิ เว้าให้ฟังค่ะท่านผู้ชมนี่ แคปหน้าจอเลยค่ะอันนี้น้ำเชี่ยเอามาเปรียบเทียบว่าอันมันมันส้นกันคือจังงวดว่างหันนี่ของน้ำเชี่ยหนึ่งศูนย์เก้าของเพิ่นเก้าศูนย์น่ะนะ
ครับ
ค่ะนี่ค่ะ แคปหน้าจอแล้วค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าอันเลขเด่นก็ติดหมดเลยเนาะ
ฮะ
เลขเด่นนำเชียร์นะ
อ๋อพี่
แม่นเจ็ดสี่เจ็ดห้ามีหมดเลย
ค่ะ เจ็ดสี่เฮาเพิ่นบ่ประกบนะ
ครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วเนาะ
ครับเรียบร้อยแล้วนี่ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วแล้วค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ตัดตรง ตรงลำตรงกลางออกค่ะ
ยอดเลย
เพิ่นว่ามันจะค่อยแดดจะค่อยสิมาใส่ลำต้นมันเนาะ
ครับ
ค่ะวันนี้เพิ่นก็สิออกหมากอีก
ต้นก็จะบ่สูงพร้อม
ค่ะ
มาดูอันนี้น้ำเชี่ยบัดนี้ฟ้าตัว
อ้าว
โอ้อยากง่าย
ลักเกิดตัวนี้แม่
อยากง่ายเพิ่นไปอย่างน้อย
โอ้หอดยามเนาะ
เอามานำ เมียน
ลักเกิดอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม
โอ้เป็น
ป๊าด
หลายสิบดอกเลยดิพี่น้อง ออกพร้อมกันอีก
ซ้อใหญ่อีก
สองนี่
อืม
เห็นบ่
ผลมะลิค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เลขอ่าโอ้เปียก อันมันชนกับความฝันของน้ำเชียเนาะ
ครับ
ค่ะ บาดนี้น้ำเชียว่าสิเว้าความฝันให้ เอฟ ซี ฟัง ฝันว่า อาเซียงเนาะค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าไปวัดค่ะท่านผู้ชม ไปวัด บาดนี้ไปเห็นงู งูเห่าสองตัว ขดเฮี้ยงกันขดคู่กัน อยู่หน้าพระ พระนั่นบ่แม่นพระพุทธรูปเดะค่ะ พระเป็นนั่น
อ่าพระสงฆ์นี่แหละ
พระเป็นคนนั่นน่ะ
อ่า
<laughs> ค่ะ นั่งอยู่ข้างหน้าเพิ่น แต่ว่าน้ำเชียบ่อั่น อ่าบ่ย้านเดะค่ะท่านผู้ชม งูตัวงูสองตัวก็บ่เฮ็ด
แม่น
งูสองตัวก็บ่เฮ็ดค่ะท่านผู้ชม
น้ำเชื่อคือว่างาม
จักเพิ่นขดแหม
โคตรงาม
ขดงามงามค่ะ
บ่ได้พึ่งค้อนบ่
ผึ้ง
พึ่งพร้อม
ผึ้งอยู่หน้าพระอันองค์นั้นเหมือนกับงูของเพิ่นจั่งซี้แหม
อืม
อันนี้คือฝัน ฝันหลายมื้อแล้วตั้งแต่ปล่อยออกไปพู้นเนาะก็มาเชียเนาะอันนี้เว้าให้ฟังเนาะ
ครับ
ค่ะ เอ่อ ไปกับแม่ค่ะ กอดแอวกันไปกับแม่ค่ะท่านผู้ชมไปวัดค่ะ กอดกันกับแม่ บัดนี้ตอนนั้นก็กอดกันกับเก้ามาเชียร์ขี่จักรยาน บัดนี้กอดกันกับแม่ไปไปวัดบัดนี้ไปเห็นงูสองตัวขดล้วนง่วนอยู่ <laughs> ล้วนง่วน
ครับ
ก็คือขดนั่นล่ะเนาะ
อ่า
ค่ะ อัน นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม งูนี่บ่พลาดนะคันเป็นงูหกกับเจ็ดนี่ เนาะ
แม่น หกกับเจ็ด
งูหกกับเจ็ดค่ะท่านผู้ชม งูมันสองตัวขดพร้อมงามพร้อม แต่บ่เฮ็ดเราค่ะ พระก็นั่งสมาธิค่ะท่านผู้ชม ค่ะก็แปลกใจอยู่ อัน อยู่หัวเพิ่นก็เป็นดอกบัวน่ะ โอ้เห็นกับตาเลยค่ะท่านผู้ชม
อืม เป็นดอกจันนั่นบ่
แม่น งามค่ะ นี่นี่ก็คือความฝันของน้ำเชียคันฝันเห็นงูนี่ คิดพ้องูงูขึ้นหัวน้ำเชียเนาะ
แม่น
เลขออกอิหยัง
เจ็ดหนึ่งบ่
อ่า เลขออกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเห็นไหมค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่างูมาขาออกหกหนึ่งเด้งวดใดบุที่อยู่ศาลไต่มานั่นก็ออก
อันอยู่ศาลนั่นที่งูไต่ขึ้นหัว
อ๋อ
ค่ะ งูเห่าไต่ขึ้นหัวค่ะท่านผู้ชมจั่งใดไปหาออก
ครับ
แต่ว่าเราได้อยู่เดะ
แม่น
ค่ะ
หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งอ่ะพี่น้อง
ค่ะ อันนี้น้ำเชียกอดกันไปวัดกับแม่ ไปเห็นงูอยู่หน้า พระ ค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้มาเว้าสู่ฟังเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ คืออยู่เดะเลขเจ็ดสี่เจ็ดห้าของเพิ่นก็เลย ค่ะ เอา มื้อแลงคลิปต่อไปค่ะ พ่อนนทบุรี ยังไงเก้าก็มาบนมาอีหลี ค่ะ
งวดว่างหันเนาะ
วิเคราะห์แม่นล่างเพิ่นหลุดค่ะท่านผู้ชมล่างเพิ่นหลุด เอาขอบคุณข้อมูลตัวเลขเด้อค่ะ กับ เอ่อสายปริศนาค่ะมื้อนี้บรรยากาศดี ฝนตกค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ฝนตก
ต้นไม้ก็ซุ่มซ่ำ
โอ้ยแม่นอยู่
ออกดอกออก ผล
ก็มาเชียร์เอาต้นดอกไม้นี่มาปลูก เกือบบ่รอดแล้วค่ะท่านผู้ชม ถูกฝนเทิงหดทุกมื้อ
ครับ
อันที่บ้านเฮาอั่นบูชาเนาะ
แม่น
กล้วยก็ออกหน่อหน่อไม้เห็ดออกแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมเห็ดออกแล้ว
แม่น
เมื่อวานไปตลาดเห็ดเพาะหลายคักน้ำเชียสิไปตลาดอีหยังก็กมาเชีย
ตลาดห้วยเดื่อ
อืม
หนองบัวครับผม
ค่ะ
ครับ
ของกินเยอะค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะท่านผู้ชมป๊าดตอนซ่อนเนาะบัดนี้สิหอมดิบัดนี้ เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ